เราจะรู้ได้ยังไงว่าการกินของเรานั้นดีหรือไม่ดี ร่างกายของเรากินดีอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับผม Sumaru noname นะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการกินกัน ว่าเราลักษณะเราที่กินอยู่มันเป็นยังไงบ้าง ถ้าร่างกายของเราการกินปกติ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องอยากกินอะไรพวกนี้เพิ่มเติม เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หิวอะไรมาก เรากินปกติ เราได้สารอาหารครบ5หมู่เพียงพอแล้ว เราได้ครบด้วยนะ สารอาหาร5หมู่ครบ และในปริมาณที่เซลล์ต้องการถึงจริงๆ ถ้าเราทำพวกนี้ได้ สิ่งที่ตามมาเนี่ยหนึ่งเรื่องของหลักๆเลยคือน้ำตาล ความอยากน้ำตาลเนี่ยเราจะลดลงต่ำมากๆ เพราะว่าเราไม่มีความต้องการน้ำตาลเพิ่มมาอีกแล้วอะแล้วเรากลับไปกินเราถ้าเกิดว่าเราได้สารอาหารครบ5หมู่และเพียงพอต่อร่างกายต่อวันเนี่ยเรากลับไปกินน้ำตาลรู้สึกว่าน้ำตาลมันหวานมากกว่าปกติ เช่นผมเนี่ยคือผมก็กินพวก meal replacement กินโปรตีนถึงกินวิตามินครบ5หมู่เออเอามาง่ายกินมาหลายเดือนเลย แล้วเมื่อก่อนผมสั่ง Amazon กินช็อกโกแลตปกติ ก็รู้สึกว่ามันก็ปกตินะ แล้วคราวนี้ผมก็กลับไปกินก็รู้สึกว่าช็อกโกแลตเนี่ยเฮ้ยมันหวานขึ้นหรือเปล่าวะก็ไม่รู้แต่รู้สึกมันหวานขึ้นมากๆไม่ได้เลยก็ต้องสั่งเป็น dark โกโก้แทนพอสั่ง dark โกโก้เสร็จปุ๊บไอ้ dark โกโก้เนี่ยมันพอดีสำหรับเราแต่เมื่อก่อนมันอาจจะแบบขมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกมันพอดีสำหรับเราแล้วก็คิดว่าเฮ้ยปกติหลังจากนั้นก็กิน dark โกโก้มานะแต่ก็คิดว่าหรือมันจะเป็นแค่เฉพาะร้านนี้วะวันหลังถัดไปก็เลยลองสั่งช็อกโกแลตปกติดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเอ้าแม่งหวานเหมือนครั้งก่อนเลยคือผมก็เลยเริ่มรู้สึกได้ว่าถ้าร่างกายของเราได้รับสารอาหาร5หมู่ที่มันเพียงพอเราจะเริ่มไม่อยากกินน้ำตาลเราจะรู้สึกว่าร่างกายปฏิเสธน้ำตาลขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องอดและการที่เราได้สารอาหารครบ5หมู่ในปริมาณที่มันเพียงพอทำให้ร่างกายเราทำงานได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นและการที่เราได้รับสารอาหาร5หมู่ครบและเพียงพอจะทำให้เราไม่รู้สึกหิวในช่วงกลางวันหรือระหว่างวันซึ่งผมในช่วงระหว่างวันเนี่ยถ้ามาได้เพียงพอกับการใช้งานอย่างผมได้รับนั่งอยู่ในออฟฟิศเฉยๆทำงานตรงนี้ไปแล้วผมกินอาหารครบ5หมู่แล้วเพียงพอเพราะว่าที่ผมกินเนี่ยมันเพียงพอมันเขากำหนดมาให้แล้วว่าประมาณนี้ประมาณนี้มันไม่หิวเลยนะระหว่างวันมันดูเหมือนไม่อิ่มแต่ว่ามันอิ่มมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการออกกำลังกายเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปอย่างที่บอกว่าต้องเติมให้เพียงพอเราถึงจะไม่หิวเราจะไม่มีการอยากกินกระจุกกระจิกระหว่างวันช่วงสายช่วงบ่ายช่วงดึกอีกเลยสำหรับใครที่ต้องการความรู้ดีๆอย่างนี้ก็ลองย้อนกลับไปดูได้ในช่อง TikTok ที่ผมทำเอาไว้ซึ่งก็มีเยอะอยู่เหมือนกันและสำหรับใครที่ต้องการรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างเดี๋ยวผมเข้าไปตอบและถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์แชร์หัวใจ Follow แล้วเจอกันคลิปหน้าบาย